โอ้ย ไอ้แซม หาไปเก็บไข่กำเดียวบ่ได้ คิงผ่อมะเขือฮะ มันหยังมาดำจริงๆ งี้ คิงหยังมาแง้ว โซ่
ได้หรือยัง
มาลวกอะ คิงอะ
บ่ใจ้ได้หรือยังอะ
ก็คิงผ่อนะ ไม่กิ๋นได้ได มันดำอะ
ได้ อะจืบ ครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาแล้วนะครับ สำหรับช่วงพ่อครัวหัวร้อน หรือว่าเชฟกระทะหรู
ครับ
วันนี้มาปะกั๋นแล้วนะครับ สำหรับการถ่ายทำคลิปทำอาหาร เผยแพร่วัฒนธรรมก๋านกิ๋นก๋านอยู่ของคนเหนือคนล้านนาบ้านเฮาครับ
ครับ
วันนี้ลุงชัยจะมาทำเมนูหยังครับ
ตำมะเขือครับ
ตำมะเขือ
แล้วก็ไข่ต้มครับ
อ๋อ ไข่ต้ม
ครับ
ครับผม ตำตวยกั๋น นึ่งตวยกั๋นเลย แม่นก่อ
โอ้ ฮะ ไข่นั่น
เฮา
ต่างหาก
ลาบต่างหาก
เอากับตำมะเขือครับ
เอากับตำมะเขือ
ครับ
อันนี้ก็เป๋นขั้นตอนแรกในก๋านนำมะเขือลงไปย่าง เอาอี้เลย แน่นอน อ๋อ ถ้าอย่างอี้มันจะโอเคกว่า ถ้าอย่างอั้นมันนานได้ฮากเลียด
แม่น
เออ ถูกต้อง
อย่างอี้โอเค
เออ เดี๋ยวผมจัดก๋านหื้อ ลุงชัยรอกิ๋นอย่างเดียวปอบ่ ก็ว่าใหญ่ แล้วบอกหื้อไปเอาไข่ไก่ ยังบ่ไปเอา
โอ้ อันคุณย่าง เดี๋ยวผมไปเอาไข่ไก่
ถูกต้องเลย โอเค
ลำๆ เน่อ
โอ้ แน่นอนอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป๋นขั้นตอนแรกนะครับ ในการเอามะเขือลงไปเผา เพื่อที่เฮาจะลอกเปลือกออก ครับผม
ไก่ปู๊แห่หยังมาออกไข่ นี่ผ่อมันหยาดแขนแฮะเนี่ย เนี่ย ถึงสองข้างอะ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้แซม หาไปเก็บไข่กำเดียวบ่ได้ คิงผ่อมะเขือฮะ มันหยังมาดำจริงๆ งี้ คิงหยังมาแง้ว โซ่
ได้หรือยัง
มาลวกอะ คิงอะ
บ่ใจ้ได้หรือยังอะ
ก็คิงผ่อนะ ไม่กิ๋นได้ได มันดำอะ
ได้อีกอะ นี่เหรอ นี่ฮะ
โซ่
ก็เปิ้นก็เผาเอาเยียะกะลุงชัยก็ได้
อู้ แล้วหาไปฮากเลียดใหญ่เนี่ย
นี่เหรอ ได้กะ ก็ว่าเอาหน้อย เอาเผาเอาหน้อยบ่
เพราะคิงฮากเลียดคนเดียวเองเจ้า
มันยังบ่สุก ตังในยังบ่สุกเตื้อเนี่ย
แค่หยังดำจริงๆ อย่างงี้
ตังในยังบ่สุกเตื้อ เอามันสุกๆ ก่อน
อู้ หารำคาญบ่ะ ยังบ่ได้ฮากเลียดละ ตำมะเขือคิงอะ
ไอ้หยังใหญ่ มันบ่สุกตังในอะ เอาในมันสุกหน่อยกะ อันนี้มันสุกแค่ตังนอก คนเฒ่ามาเอาแต่ใจ๋อะ ต๋ายอะ เยียะก็เยียะหื้อกิ๋นวะนะ มันเป๋นหยัง เอามาต๋ำตึงถ่านนะบ่ะ เหมาะบ่ะ รอมันสักหน่อย หื้อมันสุกตังในมันสักหน่อย รอมันสุกตังในก่อนลุงชัย แหมสักหน่อย รอมันสุกตังในมันหน่อย เจื้อผมเต๊อะ ผมเกยเยียะ อย่างอี้ออกมาบ่ได้เตี้ย
โอ้ มานี่ หื้อเยียะคนเดียว ยิ่งไปไก๋ตี๋นแฮะ
เออ
ไป ลุก
แล้วเยียะได้อีกอะ ผมผ่อได้ก่อ ผมผ่อได้ก่อ ขอผ่อได้ก่อ วันเยียะแบบเดียวกั๋นก่อ ฮะ มันก็อย่างเดียวกั๋นนะก่ะ แล้วเดี๋ยว
ฮารำคาญยิง ตั้งเจ๊ามาแล้ว ยิงผ่อมะเขือฮาดำเบ้อดำเบ๋อน่ะ ยิงย่างใด
มันต้องเอานี่ออกก่อน อี้บ่ใจ้เหรอ อี้บ่ใจ้เหรอ มันต้องเอาอี้ อี้ได้เหรอ
บ่ได้ แล้วมันได้ไปได้หักเลียด ฮาบอกยิงว่าใด ไปไก๋ตี๋นฮา หื้อเยียะคนเดียว
อ๋อ ลองผ่อ อ๋อ เปิ้นบ่หื้อมันดำกะ
เออ
ถ้าขอออกเลยกะ ไม่ไหม้ไปกะ
มันบ่ไหม้เตื้อ ไปไก๋
เออ ขออันเดียวมาอีกอันน่ะ ถ้าจะเอาบ่เอาสุกอย่างผมก็นะ
สุกหาห้าอย่างคิงบอกนะ ดำบ่เบ้อเบ๋อ ใผไปหักเลียดได้
อ่ะ ขอปอแล้วกะ
มาปอเจ้า ฮาบอกคิงไปไก๋ตี๋นแฮะเนี่ย
ฮะ
ไป
ก็มัน
ไป
เออ ไป ไปก็ไปปะ
ไปเลย
ฮะ ได้อารมณ์ อันมาผ่อก็ได้ อ๋อ บ่ปาก อันผมมานั่งผ่อบ่ได้ แล้วผมจะบ่อู้บ่สู้นมาอย่าง
คิงบ่ต้องผ่อบ่ได้
เออ
แต่คิงอยากจ้วยฮานะ
บ่อยาก บ่อยากเลย <laughs> ฮะ บ่อยากจ้วย ฮามาผ่อบ่ได้เนี่ย
บ่ต้องผ่อ มันเต๊อะกั๋นต๋าฮา
ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอเค
ไปเลย ไป
เออ ก็นั่งด้วยกั๋นมาได้นะ
ไป
เออ เออ ไป อันกั๋นไงมันบ่งามอะ ผ่อ จะผ่อเพื่อจะจ๋ำสูตร เข้าใจ๋อะ จ๋ำสูตร ผมจะไปเยียะกิ๋นคนเดียวกะ
ไหนคิงว่าคิงเยียะจ้าง คิงผ่ออะ
อ้าว ก็อย่างนั้นบ่ได้เตื้อ
ได้ห่าอย่างมันดำเนี่ย
ก็เปิ้นได้กิ๋นกั๋นอย่างนั้นน่ะ
ใผไปกิ๋น บ้านคิงนะกิ๋นน่ะ
ผ่อบ่ได้ ผมบ่ใจ้ว่ามากวน
ใผมาสั่งมาสอนคิงไอ้เสม
ถามบ่ได้ แล้วพริกเปิ้นใส่เมื่อใด
โอ้ เดี๋ยวหื้อเยียะคนเดียว
ว่าพริกน่ะ
เออ
เปิ้นใส่เมื่อใด ใส่ตวยกั๋นนี่บ่ได้ เผาตวยกั๋น ก็เผาตวยกั๋นจ้วยแน่ จ้วยหัวจ้วยมันจะปันได้กิ๋นอะ
ก็ฮาอุตส่าห์เอากระทะมา ฮาจะคั่วในกระทะ ไอ้เสมเอ้ย
อ๋อ วันยังบ่บอกล่ะ อ๋อ
ฮาขอคิงไปไก๋ๆ ไป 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 ไปเลย
ก็ไปไหนฮะ มากับผมผ่อบัดดา
ไปไก๋ๆ คิง ไปไก๋ๆ ฮะ
ไปไก๋ๆ คิง ไป
คิงมาผ่อไก๋คิงปุ๊ด
ก็ผ่อไหม้แล้วแหละ ปอแล้วกะ นี่ได้แล้วกะ
ฮะ บอกว่ามันบ่ได้เตื้อ มันบ่ได้เตื้อ
อันนี้
ไปเลย
ต่อ ต่อ เอาต่อไว้ ต่อไว้ กาวๆ จะจ้างมาเลย กาวๆ จะจ้างมา
ไป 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 แฮะ รำคาญละ ไปเลย
ก็ผมจะได้กิ๋นก่อ
คิงมันหยังมาลึกอย่างนี้แล้วเหลือ ไป
บ่ได้กิ๋นแล้วบ่เอ้ย ก็นั่งผ่อบ่ได้ได้ก่อ อ๋อ นั่งผ่อบ่ได้อ๋อ
บ่ต้องผ่อ
แฮะ
ก็นี่มันหยังมาลึกไปลึกแง่ว แฮะ บอกว่าไปไก๋ๆ อะ
เฮ้ย เดี๋ยวพาข้ามาฮะลูก
ไปไก๋ๆ อะ ไอ้เสม ไป
เออ
จื๊บ ปล่อยเสม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว